สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณกำลังฟังชามาพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาเล่ารีวิวหนังสือให้คุณฟังแบบเพลินๆกันนะคะ กลับเข้ามาสู่ EP ที่ 22 กันแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้ค่ะ ก็มีหนังสือเล่มเล็กๆ อ่านง่ายๆนะคะ สีฟ้าพาสเทล มีรูปเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่บนปกด้วยทุกคน มันดูปุ๊กปิ๊กนุกนิกน่ารักนะคะ แต่ก็ข้างในเนี่ยแอบซ่อนเนื้อหาที่น่าสนใจไว้เลยนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Disneyland ทำอะไร ทำไมใครๆก็หลงรัก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชามาด้วยนะ ถ้าพูดถึง Disneyland นะคะ หรือว่าดิสนีย์เนี่ยทุกคนเราว่ารู้จักกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนภาพยนตร์สวนสนุกเนี่ยล้วนแต่เป็นที่นิยม เป็นความหลงใหล เป็นความแบบรักนะคะ ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวเล็กๆจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ เป็นโดยเฉพาะดิสนีย์แลนด์เนอะเป็นสถานที่ที่แบบเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกนึงเลยนะคะ ใครไปแล้วก็อยากไปอีก จนบางคนอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะหรือเขามีเวทมนต์อะไรจริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้ก็จะพาเรามาหาคำตอบกันนะคะ ขอพูดถึงความรู้สึกก่อนซื้อก่อนเลยนะคะ คือจะบอกเลยว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่นอกสายตาสุดนะคะ ถึงแม้ว่าชามาจะชอบพวกเจ้าหญิงดิสนีย์ชอบตัวการ์ตูนดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่คิดที่จะซื้อในครั้งแรกที่เห็น เพราะว่าพอไปพลิกดูแล้วอ่ะ มันเหมือนกับจะเป็นหนังสือ how to ที่ มันจะเป็นประมาณพวกข้อคิดหลายๆข้ออยู่ในหนังสือนั้น แล้วแต่ละข้อคิดก็เป็นเรื่องพื้นฐานธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ใช่ไม่ดีนะ หนังสือเหล่านั้นดี แล้วก็ เหมาะกับ คนที่ต้องการอะไรที่ย่อยง่าย แล้วก็ ตันน่ะ เกิดความรู้สึกขึ้นมาในชีวิตช่วงนึงที่แบบตันคิดอะไรไม่ออก อยากแบบ back to basic ขอ อ่านหนังสือสักเล่มนึงที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะได้ไหม แต่ได้อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังสือ มันอาจจะเป็นสไตล์นี้ แต่ว่าชามาตอนเนี้ยรู้สึก อิ่มตัวกับหนังสือสไตล์นั้น อยากอ่านอะไรที่มันแบบ มีเนื้อหาสาระที่ดูน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น ก็เลย ไม่ได้ซื้อในครั้งแรกค่ะทุกคน แต่พอครั้งต่อไปได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ณจังหวะชีวิตช่วงนั้นอย่างที่บอกเลย รู้สึก อยากอ่านอะไรง่ายๆบ้างอะนะคะ อยากย่อยง่ายๆอะ แล้วก็ตัวเองเป็นคนชอบเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้ว ก็เลยหยิบมาค่ะ แล้วพอได้อ่านไปอะ ก็พบว่าเฮ้ย เราตัดสินหนังสืออีกแล้ว หนังสือไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้มีแง่มุมอะไรที่แบบ น่าสนใจ แล้วก็แปลกตาแปลกใจของเราอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นหนังสือที่อ่านแล้วชอบนะคะ ซึ่งผู้เขียนเขาอะค่ะ ก็ไม่ใช่ นักวิจัยที่เข้าไปจากภายนอกเข้าไปภายในดิสนีย์แลนด์นะ แต่เป็นคนในเนี่ยแหละ อดีตคนในนะคะ ก็คืออดีตผู้ฝึกอบรมพนักงานดิสนีย์ เธอเป็นคนเขียนเล่มนี้จากประสบการณ์ของเธอเองนะคะ โดยเธอฝึกพนักงานมาแล้วกว่าแสนคนนะคะ ในช่วงระยะเวลา 17 ปี ปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย สอนเกี่ยวกับพวกจิตวิทยา ทฤษฎีอาชีพการงาน และอุตสาหกรรมความบันเทิงนะคะ ก็คือเธอมีความเชี่ยวชาญทางด้านสายนี้นั่นแหละ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการ จำแนกบทไปเป็นแต่ละ part เนอะ และในแต่ละ part นั้นน่ะ มันก็จะมีเป็นข้อย่อยก็จะเป็นเวทมนต์นะคะ ต่างๆ ก็คือเคล็ดลับอะแหละ มี 50 เวทมนต์นะคะ ที่เขาเคลมว่าจะช่วยให้คุณเป็นคนที่ชื่นชอบของทุกคนและทำงานได้อย่างราบรื่น ซึ่งเขาก็บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ว่าทุกๆเวทมนต์เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือความใส่ใจ ซึ่งความใส่ใจที่หนังสือเล่มเนี้ยได้นิยามไว้อะค่ะ มันลึกซึ้งกว่า ที่เวลาเราฟังเพื่อนแล้วเรารู้ว่าเพื่อนพูดอะไร เราตอบเพื่อนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันคือการแบบเราใส่ใจฟังระดับหนึ่งใช่ไหม แต่ใส่ใจฟังของคุณผู้เขียนเนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าเป็นการให้ความสำคัญกับใครสักคน เป็นความอ่อนโยนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นไปจนถึงก้นบึ้งของหัวใจ มันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งอ่ะ ก็คือว่าเราจะต้องให้ความสำคัญนะ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรู้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทำให้อีกฝ่ายอ่ะสัมผัสได้ไปถึงข้างในใจเลยว่าเราเนี่ยใส่ใจเขาจริงๆนะคะ เขาบอกเนี่ยแหละค่ะ เป็นเวทมนต์ที่ดิสนีย์ใช้สร้างวงจรแห่งความสุขให้กับลูกค้า แล้วก็รวมไปถึงพนักงานในสวนสนุกด้วย ฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การปฏิบัติต่อลูกค้า ไม่พอนะคะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการในองค์กรด้วย เกี่ยวกับเรื่องบุคคลเนี่ยแหละนะคะ ว่าทำยังไงให้แบบ พนักงานมี engagement หรือความผูกพันต่อองค์กร ทำยังไงให้เขาแบบตั้งใจทำงานใส่ใจทุ่มเทให้สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่รู้สึกแฮปปี้อยู่ น่าสนใจไหมนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าหนังสือเขาจะแบ่งเป็น part ใหญ่ๆก่อนใช่ไหมก่อนที่จะย่อยไปเป็นเวทมนต์ มันก็จะมี3 part ค่ะ ซึ่งแต่ละ part อะคือแบบน่าสนใจดีงามมากทุกคน part แรกก็คือการฝึกจิตใจให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนและทำงานได้อย่างราบรื่น ซึ่งเป็นแบบหัวใจสำคัญของการทำงานในองค์กรเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวเนอะ เราต้อง ทำงานประสานกับคนนั้นคนนี้มีหัวหน้ามีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราเป็นคนที่ทำ ที่คนอื่นเขาไม่ชอบอะหรือว่า ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เราอะไรอย่างเงี้ย มันการงานเรามันก็ไม่ราบรื่นอยู่ดีนะคะ part ที่2ค่ะ วิธีสื่อสารที่ช่วยคนรอบข้างยิ้มโดยอัตโนมัตินะคะ เรื่องนี้ก็เป็น เรื่องที่บางทีเราอาจจะลืมเลือนไปเนอะ บางทีเราอาจจะแบบทำงานทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วการสร้างความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ช่วยทำให้บรรยากาศในการทำงานดีขึ้น แล้วก็ทำให้งานราบรื่นขึ้นได้เหมือนกัน แล้วก็ part ที่3นะคะ พฤติกรรมที่ทำให้คนรอบข้างคิดว่ารู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วย ก็คือ มันเป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้าเกิดว่า และเป็นเรื่องที่ทำยากด้วยนะ บางทีแบบ เพราะว่าคนเรามันมีหลากหลายเนอะ เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกแฮปปี้ หรืออย่างน้อยๆ คือไม่รู้สึก รังเกียจรังงอนที่จะอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นทักษะที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่อง คำศัพท์กันซะหน่อยละกันนะคะ จริงๆแล้วคำศัพท์ของเขาอะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ขอชวบมาที่คำศัพท์เฉพาะของ Disneyland กันนิดนึงนะคะ มี2คำที่ต้องรู้ must know นะคะ ในการ อ่านเล่มนี้มีตลอดทุกหน้าก็คือคำว่า guest กับคำว่า cast นั่นเองค่ะ ขอพูดถึงคำว่า cast ก่อนละกันนะคะ C A S T แปลว่าคนที่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ใส่ชุดมัสคอตนะคะของเขาที่เป็นชุดเจ้าหญิงชุดเจ้าชายนะคะ มิกกี้เมาส์ต่างๆนะคะ เราจะเรียกพนักงานเหล่านี้ว่า cast นะคะ อีกคำหนึ่งคือคำว่า guest ค่ะ G U E S T guest แปลว่าลูกค้านั่นเองหรือว่าแขกที่เข้ามาที่สวนสนุกนั่นเองนะคะ โดยในแต่ละเวทมนต์นะคะ เขาก็จะพูดถึงการทำงานของวอลต์ดิสนีย์นะคะ พูดถึงตัวการ์ตูนดิสนีย์ เปรียบเทียบการทำงานในองค์กร ที่มีเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ เปรียบเทียบกับสวนสนุกในดิสนีย์นะคะ ฌาร์มาก็มีชื่อเวทมนต์นะคะ ที่น่าสนใจมาให้ฟังเป็นน้ำจิ้มคร่าวๆกันก่อนนะคะ เช่น นึกภาพว่าคนที่อยู่รอบข้างเป็นแขก VIP หรือคิดเสมอว่าทุกสิ่งที่สามารถมองเห็นได้คือโชว์ หรือวางตัวเป็นแคสทันทีที่ก้าวเข้าไปในที่ทำงาน หรือปฏิบัติร่วมกับเพื่อนร่วมงานแบบเดียวกันกับเกส หรือไปทำงานด้วยความรู้สึกว่าเป็นตัวละครเอกของเรื่อง หรือคิดว่าทุกวันเป็นการแสดงโชว์ครั้งแรกค่ะ ทีนี้จะพามาดูตัวอย่างเวทมนต์ที่ฌาร์มาชอบนะคะ ก็หยิบมาเล่าลงดีเทลนิดนึงนะคะ ใน 3 เวทมนต์นี้นะคะ เวทมนต์แรกค่ะ เวลาทุกข์ใจให้ลองคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ดูค่ะ เวทมนต์นี้นะคะ เขาจะ ให้เราเนี่ยมองเห็นมุมบางมุมที่อาจจะไม่ค่อยมีใครเห็นของเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ คนที่มองภาพเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเจ้าหญิงที่รอให้เจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยต่างๆนานานะคะ แต่จริงๆถ้าเราวิเคราะห์กันดีๆแล้วเนี่ย เจ้าหญิงดิสนีย์แต่ละองค์นะคะ ก็ไม่ได้พึ่งพาผู้ชายซะขนาดนั้นนะคะ ก่อนที่เขาจะมีชีวิตที่ happy ending อ่ะ เขาก็ ต้องต่อสู้มีด้านที่เข้มแข็งกล้าหาญนะคะ เด็ดเดี่ยวเพียรพยายามหาหนทางให้ชีวิตดีขึ้นอยู่เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยฌาร์มาว่าเป็นความดีงามของหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มอื่นจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ ยิ่งอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมนึงเนี่ยเธอก็เป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งแล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับโชคชะตารู้จักปรับตัว หรือสโนไวท์นะคะ แม้จะโดนหลอกให้กินแอปเปิลอาบยาพิษเนี่ย แต่เธอก็พยายามข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นะคะ หรือแอเรียลค่ะ ต่อสู้กับแบบทดสอบต่างๆมากมายเพื่อที่จะได้ให้มีขาใช่ไหมให้สมหวังในความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเบลค่ะ มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ ไม่อยากจะ จมชีวิตอยู่กับหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แล้วก็แต่งงานกับกาสตอมมานะคะ เธอก็พยายามขัดเกลาตัวเองอ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอนะคะ และยิ่งแบบเจ้าหญิงยุคใหม่ๆอ่ะ เช่นอย่างเอลซ่าอย่างเงี้ย เอลซ่าก็ไม่ต้องมีเลยเจ้าชายในบทนะคะ เป็นผู้หญิงที่ ลุกขึ้นมาใช้พลังตัวเองปกครองบ้านเมือง ดูแลบ้านเมืองอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเมริด้าก็ได้นะคะ อันนี้เสริมจากในหนังสือนะ เมริด้าจะเป็นผมแดงที่เป็นสาวที่เป็นเด็กผมแดงยิงธนูเก่งๆ อันนั้นก็ช่วยแม่ จากที่แม่แปลงร่างเป็นหมีก็ให้กลับมาเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามู่หลานนี่ชัดมากเลยนะคะ ปลอมตัวเป็นผู้ชายไปรบแทนพ่อที่อายุเยอะแล้วนะคะ ช่วยอาณาจักรตัวเอง ช่วย พระมหากษัตริย์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นได้ว่า เวลาที่ เราแบบมีปัญหาทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองคิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงดิสนีย์ดูนะคะ แล้วก็ เราจะทำยังไงดีถ้าเจอสถานการณ์แบบเดียวกันนี้นะคะ ลองบุกเบิกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเองไหมนะคะ หรือว่า ลองทำสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ให้ดีที่สุด ไม่โทษคนอื่น ไม่โทษสภาพแวดล้อมนะคะ โค้ดที่ชอบของบท เวทมนต์นี้นะคะ ก็คือจงเผชิญหน้ากับงานที่อยู่ตรงหน้าอย่างจริงจัง แล้วแต่ละเวทมนต์นะคะ เขาจะมีสรุปบทเรียนท้ายบทด้วยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่โดยไม่หวังพึ่งคนอื่น ซึ่งสรุปของเขาเนี่ยก็จะมาแบบ เป็นสรุปของ องค์กรทั่วๆไปเอาไปใช้ได้หรือ ในความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใช่เป็นบทสรุปของคนที่ทำงานในดิสนีย์แลนด์เท่านั้นนะคะ มาถึงเวทมนต์ตัวอย่างข้อที่2ที่ชอบนะคะ ก็คือทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวมีความสุขค่ะ โดยเขาบอกว่าให้ลองทำสิ่งที่เหนือความคาดหวังของอีกฝ่ายค่ะ จนทำให้อีกฝ่ายเกิดความประทับใจ ซึ่งสามารถเอามาปรับใช้กับที่ทำงานได้นะคะ คือเราอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างความประหลาดใจให้เจ้านายทุกครั้ง หรือสร้างความประหลาดใจให้เพื่อนร่วมงานได้ทุกครั้งทุกวันใช่ไหม แต่เราสามารถทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยทำได้บ้างค่ะ เช่น แต่เดิมที่เป็นคนส่งงานแบบเดดไลน์เท่านั้นถึงจะส่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ต้องให้คนคอยตามอะไรตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนมาทำให้ทำเสร็จให้เร็วขึ้นนะคะ ส่งก่อนเดดไลน์วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหลายๆครั้งเข้าเนี่ยมันก็สร้างความน่าเชื่อถือ ความไว้เนื้อเชื่อใจของเรา ของคนอื่นที่มีต่อเราได้เหมือนกันนะคะ สรุปบทเรียนท้ายบทค่ะ ก็คือทำงานที่ได้รับมอบหมายก่อนถึงกำหนดส่ง1วันดูบ้างนะคะ อันนี้เอาไปใช้กับตอนเรียนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เวทมนต์ข้อที่3ที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือเมื่อถึงคราวคับขันให้ร่ายเวทมนต์เล็กๆค่ะ อันนี้เขาก็ไม่ได้ว่าจะให้เวทมนต์อะไรกับเราไม่มูเตลูอะไรทั้งนั้นนะคะ เขา แค่เปรียบเปยค่ะ โดยเขาก็จะพาไปเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งนะคะ หน้าสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นั่นแหละ คนก็กำลังต่อคิวที่จะเข้ามาใช่ไหม แล้วก็ต่อกันกลางแดด คนก็เยอะนะคะ มีทั้งลูกเด็กเล็กแดง มีทั้งพ่อแม่ มีทั้งวัยรุ่นก็ตามภาษาสวนสนุก ทีนี้มันก็มีผู้ใหญ่2คนนะคะ เขากระทบกระทั่งกัน อาจจะไปแตะตัวกัน หรือว่าอาจจะแซงคิวกันเล็กๆน้อยอย่างเงี้ยค่ะ พอเขากระทบกระทั่งกันเขาเริ่มเสียงดัง แล้วเด็กอ่ะ ก็ร้องไห้นะคะ เด็กไม่ชอบเห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน ไม่ชอบเสียงดังๆ ความน่ากลัวต่างๆอยู่แล้ว ก็ร้องไห้ เด็กคนนี้ร้อง คนอื่นๆก็เริ่มจะร้องตามกันนะคะ สิ่งที่ guest เอ้ย สิ่งที่ cast นะคะ cast แปลว่าอะไรนะ แปลว่าพนักงานใช่ไหม ที่เป็นใส่ชุดมาสคอตใช่ไหม จริงๆก็ไม่ใช่ชุดมาสคอตหรอก เป็นแบบ ไม่ต้องถึงขนาดมาสคอตก็ได้ แต่แต่งตัวเป็น character นั้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ cast คนนี้ก็คือไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลยเนาะ แต่ว่าเขาเห็นแล้วก็ด้วยความที่บอกว่าเวทมนต์ของดิสนีย์แลนด์คือความใส่ใจใช่ไหม เขาก็เข้ามาปลอบเด็กคนนี้ค่ะทุกคน โดยเขาตอนนั้นน่ะเขา cast เป็นมิกกี้เมาส์นะ เขาก็เอาปากกามิกกี้เมาส์เนี่ยมาให้เด็กค่ะ แล้วก็บอกกับเด็กน้อยว่าขอโทษนะ คงกลัวละสิ อย่าร้องไห้เลย ยิ้มไปกับผมเถอะ จากนั้นเด็กก็ค่อยๆหยุดร้องไห้ค่ะ ผู้ใหญ่สองคนนั้นที่ยืนเถียงกันอยู่ก็เงียบไปตามระเบียบหน้าเจื่อนไปเลยนะคะ รู้สึกอับอายอะ ทำเด็กร้องไห้อะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการร่ายเวทมนต์เล็กๆนะคะ ในชีวิตประจำวัน ทีนี้พอถ้าเกิดว่าอยู่ในบริษัทเราจะมาประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างนะคะ เขาก็เลยบอกว่า อย่างการสื่อสารในที่ทำงานเนี่ยให้เอาใจใส่เพื่อนร่วมงานโดยคำนึงถึงสถานการณ์ของอีกฝ่ายบ้างนะคะ ทำให้อีกฝ่ายผ่อนคลายด้วยการแสดงออกเล็กๆน้อยๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยทักทายกันบ้างนะ เพราะบางทีคน คนเราที่ไปทำงานเนี่ยก็จะมุ่งมั่นตั้งใจแต่การทำงานนะคะ บางทีก็อาจจะลืมสานสัมพันธ์กับเพื่อนรอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาแนะนำนะคะ ว่าให้เขียนโน้ตฝากข้อความเวลาที่เราต้องฝากข้อความถึงใครอย่างเงี้ยเนาะ ให้เราลองวาดรูปเป็นรูปอย่างเช่นรูปหัวใจรูปอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขียนคำขอบคุณลงไปในหน้ากระดาษก็จะทำให้ผู้รับเขาอ่านแล้วเขาก็จะรู้สึกดีนะคะ อันนี้ชามาเคยอ่านเล่มอื่นเขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนั่นแหละ เขาก็พูดเหมือนกันเลยว่าควรเลยนะ ไม่ว่าเราจะให้ของอะไรใครฝากอะไรไปให้ใครอย่างเงี้ย จะไปเฉพาะของอ่ะไม่โอเค ควรจะเขียนแบบโพสต์อิทไปหน่อยนะคะ เขียนเรื่องราวให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ เราคนให้ดูน่ารักขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ บทเรียนท้ายบทของเขาก็คือเวลาฝากข้อความให้คนอื่นให้เขียนคำขอบคุณหรือวาดรูปลงไปในกระดาษโน้ตด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น3เวทมนต์เนอะที่ชามาคัดมานะคะ ก็เพื่อนๆอ่านและฟังแล้วสนใจไหม น่าสนใจไหมนะคะ ก็สำหรับเราเราว่า บางทีมันอาจจะ ไม่ได้เป็นอะไรที่ดูใหม่มากเนอะ แต่พอแบบมีคนมาย้ำให้เราอย่างเงี้ย เราก็จะตระหนักได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูกันที่ ความรู้สึกหลังอ่านจบนะคะ รีวิวหนังสือกันสุดท้ายนะคะ ก็ ต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยความน่ารักของเรื่องราวนะคะ ความใส่ใจของบรรดา แคสเนี่ย มันทำให้คนอ่านอย่างเรานะคะ ต้องมนดิสนีย์แลนด์เลย คือจากที่เฉยๆ ก็รู้สึกอยากไปอยากไปนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเป็นสายชอบอ่านอะไรน่ารักน่ารักนะคะ อ่านเพลินๆ อ่านเบาๆ อ่านง่ายๆเนี่ย ก็แนะนำเลยนะคะ มีสรุปบทเรียนท้ายบททุกบท รับรองว่าจะไม่มีการงงใดๆนะคะ แล้วก็ย่อยง่ายเอาไปใช้ได้เลยนะคะ เล่มนี้เหมาะกับคนที่แน่นอนก็ชอบความเป็นดิสนีย์แลนด์นะคะ หรือ อาจจะไม่ได้ชอบดิสนีย์แลนด์อะไรมากมาย แต่กำลังเข้าทำงานหรือเพิ่งเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมาะที่จะเอาไปปรับใช้ในที่ทำงานในความสัมพันธ์ของหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งทัศนคติที่เรามีต่องานที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่หมดไฟก็เหมาะนะ เพราะว่าเขาก็จะสอน ให้ มีความสุขกับงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรู้จักความหมายของงานที่ทำ เห็นคุณค่าของงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบอาจจะสนใจทางด้าน HR ด้านบริหารงานบุคคลนะคะ เพราะว่าคนนี้เขาก็จะเขียนจากมุมมองของ HR เนี่ยแหละ วิธีการดูแลคนในองค์กร วัฒนธรรมองค์กรนะคะ engagement หรือความผูกพันในองค์กรทำยังไงนะคะ ซึ่งตัวแคสของเขาอ่ะ จริงๆแล้วเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะคะ ไม่ใช่พนักงานประจำ แต่แบบทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆเลย แล้วก็ ตั้งใจใส่ใจนะคะ แล้วเหมือนกับว่ามีความสุขในการทำงานอะเหมือนไม่ค่อยอยากจะออกไปทำงานที่อื่นด้วยซ้ำนะคะ ทั้งๆที่เป็นงานพาร์ทไทม์เนอะ มันไม่ได้งานประจำ ต้องอยู่ตากแดดตากลมข้างนอกนะคะ คนก็คงเยอะมาก เด็กกระจองงองแง แล้วก็รับมือลูกค้าที่แบบเข้ามา ตลอด แอคแท็กตลอด คือมันไม่ใช่เป็นงานที่สามารถที่จะแบบอยู่คนเดียวเงียบๆได้ มันต้องแบบแสดงท่าทางอะไรอย่างนี้ เนอะ มันดูแบบเป็นงานหนักเหมือนกัน แต่ก็กลับมี engagement ที่ดีมากๆ นี่ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจน่าศึกษานะคะ เราก็ขอจบกันไปด้วยรีวิวนี้ เอ้ย ด้วยคำคมนี้นะคะ การให้คือความสุขสูงสุด คนที่มอบความสุขให้ผู้อื่นก็จะได้รับความสุข และความพึงพอใจเป็นสิ่งตอบแทน อันนี้คุณวอลต์ ดิสนีย์พูดไว้เองเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับ รีวิว Disneyland ทำอะไร ทำไมใครๆก็หลงรักนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างในรายละเอียดนะคะ 50 เวทมนต์ของเขาเนี่ย แต่ละอันสนุกนะคะ ชามารับประกันเลยว่าสนุกเพลิดเพลินนะคะ ตามไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะคะ ใครที่อ่านแล้วก็ มาแบ่งปันพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนคนที่อาจจะยังไม่ได้อ่านอย่างเงี้ย ฟังแล้วมี feedback ยังไงอยากจะบอก อยากจะถามอะไรชามาก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ สำหรับในวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีวันที่ดีๆนะคะ ให้เหมือนกับทุกวันเป็นตัวเอกของนิยายของนิทานสักเรื่องในดิสนีย์แลนด์กันนะคะ ก็มีความสุขมากๆค่ะในปีนี้ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ